นี่คือการ ตัดหญ้าให้หัวแปลงอ้อยนะครับ หญ้า เป็น คล้ายๆหญ้าอะไรหญ้าแพรกเหรอ ชาวไร่คนนี้ก็เป็นถือว่ารายใหญ่อยู่นะครับปลูกประมาณ220ไร่นะครับ เป็นผืนเดียวเลยครับ ปีหนึ่งเนี่ยส่งอ้อยประมาณ 2,000 ถึง 2,500 นะครับก็เฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณ ไร่ละ 12-13 ตันนะครับ ทำความสะอาดหัวแปลงครับทำเองครับ วันนี้คนงานไม่อยู่ครับ เจ้าของแปลงตัดเองเลย เป็นจะมาบรรยากาศนะครับ แต่ว่าสุดลูกหูลูกตาเลยครับ หญ้ามีแต่หัวแปลงนะครับแต่ในแปลงไม่มีนะครับดูนะครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ย ฉีดยาแล้วนะครับในร่องแปลงครับแต่หัวแปลงไม่ฉีดครับ อ้อยอันนี้เป็นอ้อยประมาณ ตอสี่นะครับอ้อยตอสี่ ก็รวมกับอ้อยยอดแล้วก็เป็นประมาณ5นะครับ5 ปีแล้วนะครับอ้อยแปลงนี้ ประมาณ5 ปีแต่ว่าอ้อยเป็นอ้อยตอสี่ครับ อ้อยยอดเราไม่นับตอนะครับเขาเรียกว่าอ้อยยอดนะครับนั่นคือนับหนึ่งเลยยังไม่นับนะครับถ้านับก็คือหลังจากที่เราตัดอ้อยยอดออกไปแล้วถึงจะนับอ้อยตอนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ้อยตอสี่ ขนาดนี้ครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ แปลงนี้น่าจะตัดประมาณเดือนกุมภาครับ ตอนนี้ก็เดือน สิงหาแล้วครับ วันนี้ก็วันที่ 4 สิงหาคม ปี 2566 นะครับ ตัดหญ้า แปลงนี้ก็ประมาณ ถ้าเป็น ในนี่นะครับก็ประมาณ แปลงนี้ก็อยู่ตรงนี้ประมาณ 20 กว่าไร่นะครับแปลงนี้ ส่วนด้านข้างนั่นก็จะเป็นนาข้าวนะครับนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าของแปลงจะเป็นแกจะปลูกข้าวไว้กินนะครับ ไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับ ปลูกไว้กิน ที่สำคัญครับแก ยังโสดอยู่ครับหนุ่มใหญ่นะครับอายุ หนุ่มใหญ่ยังโสดอยู่เลยนะครับไม่มีลูกไม่มีครอบครัวนะครับ ไม่มีครอบครัวนะครับ ชื่อแกก็ชื่อเสี่ยกุลนะครับ ชายโสดไม่มีลูกไม่มีเมีย ลมกำลังมาเลยครับ ฟ้าครึ้มๆ บรรยากาศนะครับ เหมือนฝนจะตกครับวันนี้ เมื่อคืนนี้ก็ตกไปแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแปลงครับ นาข้าวนะครับ ที่เห็นเสาไฟฟ้าคือถนนใหญ่นะครับ ข้อดีคือแปลงของแกอยู่ติดถนนใหญ่ครับ ถนนหลักเลยแปลงนี้เข้าออกง่ายนะครับ ต่อการเวลารถตัดอ้อยนะครับ นี่ก็จะจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ตัดหญ้าหัวแปลงนะครับ แปลงอ้อยนะครับ